สวัสดีครับ วันนี้มีคุณเสา มาตัดผมแล้วก็พาเพื่อนมาชื่อคุณ
เออคนใจ
คุณสุขใจ คุณสุขใจนี่เกิด สองพันห้าร้อยสอง ปีเดียวกับช่างอ้อน ช่างเติ้ลตัดทรงอะไรช่างเติ้ลอันนี้
ลองชมครับ
ลองทรงครับ ใช่ไหมเติ้ล
นี่นี่ ลองชมแต่
เอ่อ
ชมสาวสะกิดแน่นะครับ
ครับอันนี้ของคุณเสาเนี่ยจะตัดทรงหลักวิชาการนิดนึง ผมก็ลอง ผมก็ลองถ่ายภาพดูนะครับว่า
หาดากมึงดำมาอ่อน
การตัดผมทรงซอยเราจะต้องดังตั้งเก้าสิบองศาอย่างนี้นะครับ แล้วก็สามเหลี่ยมไปจับกับเก้าสิบองศาว่าความ ความยาวของทรงผมเนี่ยจะเอาเท่าไหร่ด้านข้างจะเอาเป็นครึ่งหู ครึ่งหูหรือซอหูหรือเป็นมันเร็ดหรือจะเป็นทรง เขาเรียกว่าฟินสไตล์ก็ได้ ดูนะครับ อันนี้คือผมยาวเราจะใช้วิธีจับจากปลายจมูกเนี่ยตั้งเก้าสิบองศาอย่างนี้ ปึ๊บแล้วก็ฉีกสามเหลี่ยมมาหาโหนกแก้ม ทั้งสองข้างให้เท่ากัน วางสามเหลี่ยมด้านบนอย่างนี้ให้เป็นรูปอย่างนี้ แล้วเราก็จะตัดนะครับ ดูนะครับวิธีตัดของช่างอ้อนมัน มันแปลกประหลาดกว่าชาวบ้านทรงอื่นๆมากเลย ดูนะครับ ผมสาธิตให้ดูแล้วว่า ปึ๊บนี่ ดู ปึ๊บ ครับดูวิธีตัดของช่างอ้อนมันง่าย เขียนโมเดลให้แล้ว วิธีตัดก็ยกขึ้นเก้าสิบตัดเลย อย่างนี้ปึ๊บ ปึ๊บชื่อทรงซอยฟินสไตล์ซอย ซอยมันเร็ดนั่นแหละครับ คุณเสาเนี่ยเคยมาตัดหลายครั้งแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่เอาไว้ยาวที่สุด คือประมาณสามเดือนเนาะเสาเนาะ สามเดือนนี่มาตัดนะนี่
โอ้ยนางนี่ก็จักเดือนมึงกูไม่ได้มาตัดกับมึง
ของมึงเนี่ยมันประมาณหกเดือนตั้งแต่ออกพรรษาหน่อยของไอ้คนอยู่ข้างหลัง ครับ นี่ครับ พอผมเอาหวีสาดเข้าไปอย่างนี้มันมันดันหวีไม่ขึ้นนะครับนะผมก็ยกมือขึ้นอย่างนี้ ความยาวสามนิ้วสามนิ้วครึ่งถึงสี่นิ้วด้านบน ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอันนี้ผมทำให้ดูอย่างละเอียดเลยนะครับ คือซอยฟินสไตล์ ชื่อทรง ซอยฟินสไตล์ ฟินสไตล์ถ้ามันเด็ดก็เล็มข้างหูเปิดข้างมันเด็ดลากไส้ก็แล้วแต่จะพูดไปภาษาไทย คนไทยพูดอะไรชอบอ้างภาษาอังกฤษจริงๆคนไทยก็บอกว่าตัดครึ่งหูนั่นแหละ แล้วความยาวก็สามนิ้วสามนิ้วครึ่งก็แค่นั้นเองพูดแค่นี้ไม่เชื่อแล้วนักวิชาการต้องมาด่าอีกว่าพูดหาหมาไงมันก็ด่าผมอย่างนี้แหละครับผมก็ต้องยอมรับมันว่ามันด่าอ๋อมันด่าแล้วมันมีความสุขก็ปล่อยมัน ผมก็ทำให้ดูแค่ง่ายๆเอาหลักง่ายๆหวีใหญ่ตัดขึ้นยกขึ้นสามนิ้วสามนิ้วครึ่งสามนิ้วสามนิ้วครึ่งก็เท่านี้เอง ทำท่าไปอ้างฝรั่งฝรั่งฝรั่งอะไรมันก็โอ้อิฐก็อิฐวัดไทยทำด้วยอิฐวัดญี่ปุ่นทำด้วยปูนอย่างนี้มันก็พูดนะคนพูดไม่ชัดเนาะ no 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 ก็แปลว่าไม้หน้าสามตีหัว no โป๊ะมันก็แตกเลยแหละครับ เขาเรียก no วัดไทยทำด้วยอิฐวัดฝรั่งทำด้วยปูนอย่างนี้ก็พูดได้ภาษาไทยมันจะเป็นไรไป ครับ อันนี้คือความถูกต้องของช่างอ้อนนะครับ ส่วนคนอื่นๆจะคิดยังไงก็ด่าไป ผมก็ยินดีต้อนรับสิ่งที่เขาด่ามาแล้วด่ามา มาว่า ดีไม่ดีอยู่ที่การกระทำ จะชั่วหรือเลวอยู่ที่การทดลอง นี่ผมให้ดูข้างหลังเนี่ยมันเล็ดมันจะ ผมให้ดูชัดๆเลยนี่ นี่ให้มันเป็นรากไทรอย่างนี้แล้วก็ยก เอานิ้วมือสับขึ้นอย่างนี้นี่ ปึ๊บแล้วก็ตัดปึ๊บ ทำมุมอย่างนี้ทำมุมอย่างนี้ทำมุมอย่างนี้ ทำมุมอย่างนี้แล้วก็ฉีกสามเหลี่ยมหารอบหัว เป็นวิธีง่ายๆ ถ้าเราหนีสามเหลี่ยมมันก็ด้านตรงด้านหนึ่งเท่ากับสองมุมฉากว่าเท่ากันด้านคูณด้านคูณฐานคูณสูงอะไรก็ต้องจำมาตั้งแต่สมัยเด็กทำไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่าไง ผมทำไม่ได้ผมกระโดดลงน้ำก็ตายไปเองมัน ถ้าไม่กระโดดลงน้ำก็อยู่บนโคกมีลมหายใจก็อยู่ได้ นักวิทยาศาสตร์สำเร็จโดยการทดลองผมทดลองทำมาหลายครั้งก็ไม่มีใครสอนก็ทำเป็นนะ แต่ก็ลองทำหลายๆครั้งผิดคือครู ถูกก็คือสิ่งที่ไปหามา ผิดก็คือเป็นครูที่สอนเราให้เราทำถูก ก็เท่านั้นเอง ไม่เห็นยากเลย
ถูกต้องถูกต้อง
เอาหัวงอกก็สมัยมันเป็นเด็กน้อยมันยังหัวมางอกตอนเฒ่าหาอายุก็หกสิบสามแล้วยังมาตกต้องตกต้องอยู่
อืม
ใช่ไหมเพราะคนหัวงอกเกิดมาแต่เด็กมันงอกที่ไหนล่ะฮะ ถูกไหม
ถูก
อืมชื่อก็ชื่อใจแต่ว่าอู้ ภาษาฝรั่งมาเรียกว่า heart กด heart ให้ด้วยกดใจให้ด้วยถูกเอออยากได้วิวเนาะ ครับ
เฮ้ยนะ <laughs>
กด heart ให้ด้วยกดไลค์ให้ด้วยกดแชร์ให้ด้วยขอบคุณนะครับชาวเน็ตครับ
คืออันนี้
คือยูครับผมทำให้ดูอยู่นี่
หอมหู
เห็นไหมครับ ทรง mullet เขาก็ตัดครึ่งหูนี่แหละเขาเรียกว่าซอยครึ่งหูนี่แหละเขาเรียกว่าทรงฟรีสไตล์เนี่ยอันเดียวกัน
เอาเอาขึ้นบกขึ้นน้ำนะเสาตะพานเลย
ครึ่งบกครึ่งน้ำนี่หนึ่งเป็นอึ่ง
เสาตะพาน
เต่าตะพานนี่ครึ่งบกครึ่งน้ำแต่ถ้าเป็นสัตว์ก็อึ่ง
ใช่ อืม
อึ่งเขาก็เรียกว่าครึ่งบกครึ่งน้ำ
อืม
อึ่งว่าทำไมถึงเรียกอึ่งก็กูพูดภาษาไทยไม่ได้กูก็เล่าอึ่งอึ่งโตขึ้นมากูจะจำหัวอึ่งก็แค่นี้เองครับคือสาวสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ
เอาก็ถึงตรงนี้ล่ะ
อืม
หาสัตว์ มึงนอกหัวพะไงวะฮะ ไม่ต้องนอกหัวแล้วมันมาแล้วกันหมู่เดียวกัน
เอ๊ะ
คุยกันธรรมดา
ก็ผมรำคาญว่างั้น
เนอะ
ก็ผมก็รำคาญว่างั้น
ไหนเออ
ผมไปเถอะ
เออพะไงบอกหัว
ผมก็ทำหน้าที่ของผมไปแกคุยแกก็คุยแกไป
เออใช่ถูกต้องใช่ไหม
ต่างคนต่างมีหน้าที่เนาะ
นี่นะครับที่ผมตัดผมก็ทำอย่างนี้แหละนี่เขาเรียกว่าฟรีสไตล์ซอยครึ่งหูนะครับ
แกอยู่เฉยก็พอ
นี่
ใช่
ถ้าไม่เฉยก็ไม่จบแหละ
อืม อืม ตรงด้านหน้าก็เอาโหนกแก้มเอียงหูเอียงหวีฟันหวีหงายสามสิบองศา ด้านหน้าก็ขนาดนี้ นี่ครับดูทางวนนี่มันนั่นไปแล้วก็เอาขนาดนี้ นี่ผมให้ดูด้านข้างอย่างนี้ เขาเอาประมาณครึ่งหูนี่ก็ขนาดนี้ เขาเรียกทรงฟรีสไตล์มันเร็ดนั่นแหละ คือสั้นเขาก็ไม่ชอบเพราะคนกะโหลกหัวใหญ่ คนกะโหลกหัวกลม ถ้าเราตัดสั้นไปมันก็เห็นหูมันก็มันก็ไม่ไม่ไม่ชอบ
เขาจะว่าหูใหญ่นี่
หูใหญ่ครับ
ไปอยู่เย็นเลยหูใหญ่
คนหูใหญ่นี่ภาษาสมัยโบราณเขาเรียกว่า สิงโหสิงโหแปลว่าช้างคนหูใหญ่ สิงโหพยัคฆะแปลว่าเสือหูสั้น พวกหูสั้นเรียกพยัคฆะพยัคฆะแปลว่าเสือ ราชนาคระก็แปลว่านาคราชไอ้พวกหางยาว แต่สิงโหเนี่ยพวกหูใหญ่ ถ้าภาษานิทานเขาเรียกว่า อี ที ตัว อี ที คือหูใหญ่ฟังไกลรู้เรื่อง ไวกว่าเพื่อนนั่นแหละเขาเรียกพวกหูกลางหูใหญ่ นั่นแหละผมก็เลยเรียกว่าช้างเนี่ยเรียกว่าสิงโหเสือนี่เรียกว่านาคไอ้พยัคฆะ นาคาก็แปลว่านาคราชพวกหางยาวพวกนี้พูดไม่ได้ติดหางอย่างเดียว
ลิงล่ะ
ลิงนี่เขาพวกหางสั้นหางเล็กแต่พวกนี้ไวเร็ว
วอกล่ะ
ขาจอก็เป็นไอ้นายเป็นพี่พ่อปีหนึ่ง
เฮ้ย
อันนี้ก็คุยให้มันตลกโปกฮานะครับ
อ๋อก็นั่น
นี่ครับผมตัดเสร็จแล้วครับนี่ทรงมันเล็ดดู ทรงมันเป็นอย่างนี้ให้ดูรอบหัวเลยนะครับซ้ายทีนึงขวาทีนึงผมตัดโดยไม่ต้องใช้อะไรมากมายดูด้านหลังก็เป็นรากไทรธรรมดา ครับขอบคุณครับชาวเน็ตครับ ผมให้ดูชัดๆแล้วผมก็จะ ขอยุติแล้วก็ขอบคุณกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับขอบคุณครับ
ครับขอ
ทรงซามูไรญี่ปุ่นเนาะครับทรงซามูไรญี่ปุ่นนี้รู้สึกว่าจะเป็นนักรบแบบคล้ายๆเหมือนทรงกัปปะทรง